จากคุณกิรณาค่ะ ยาลดคอเลสเตอรอลอันตรายมากจริงไหมคะ
เออมันอันตรายมากก็ได้ไม่มากก็ได้ ถ้าใครแพ้มากก็อันตรายมากนะใครแพ้น้อยก็อันตรายน้อย นะก็ตามนั้น นะจะแพ้มากหรือแพ้น้อยล่ะนะอันตรายมันอยู่ที่ แต่ละเรื่องใครแพ้มากหรือแพ้น้อยแพ้มากอันตรายมากแพ้น้อยอันตรายน้อย นะแต่ถ้ากินเป็นระยะยาวก็อันตรายนะอยู่แล้ว ถ้าใช้ในระยะยาว นะมันก็มีผลข้างเคียง นะยาลดไขมันต่างๆเนี่ยเขาจะไป นะกระตุ้นให้เกิดกระบวนการเอาไขมันในร่างกายของเรานะนะไป ไปกำจัดที่ตับ ก็เลยกระตุ้นให้ไปสะสมที่ตับ เอาไปสะสมที่ตับมากๆเพื่อที่จะ สลายออก พอมันสลายไม่ทันมันก็ไปพอกตับก็เป็นไขมันพอกตับ นะนานเข้าก็เป็นตับแข็ง นะแล้วก็เป็นมะเร็งในที่สุดนะมันก็ไปเป็นลำดับลำดับของมัน นะถ้าเราไม่แก้ที่ต้นเหตุมันก็จะอันตรายเมื่อระยะยาวนะ ระยะยาวจะเกิดอันตรายขึ้นถ้าไม่แก้ที่ต้นเหตุ ก็ควรจะแก้ที่ต้นเหตุนะ ไขมันนี่ก็ไม่ได้แก้ยากอะไรนะก็ลดการกินไขมันนี่ก็ช่วยได้เยอะแล้ว ไขมันลดการกินไขมันลดการกิน พวกแป้งลงไปนะพวก คาร์โบไฮเดรต ไขมันเราก็ลดลงไป นะลดลงไปเท่าที่รู้สึกสบายแล้วก็เพิ่มพวกที่มีฤทธิ์เย็นเข้าไป ผักผลไม้นะ ผักผลไม้อาหารที่มีฤทธิ์เย็น นะเพิ่มเย็นลดร้อนในสัดส่วนที่พลังชีวิตเต็ม นะมันจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยสามารถสลายไขมันในไมโตคอนเดรียของเซลล์ได้คือในเนื้อเยื่อของเรามันจะมีตัวสลายไขมันไปทั่วแล้วนะ ในไมโตคอนเดรียของเซลล์เนี่ยสามารถสลายไขมันได้ ถ้าเรา ถ้าเราจัดความสมดุลร้อนเย็นที่มันไม่ยอมสลายเพราะว่ามันร้อนมากชีวิตจะไม่ยอมสลายไขมันเพราะยิ่งสลายมันยิ่งร้อน ชีวิตก็เลยไม่ไม่ยอมสลายเพิ่ม มันถ้าเราใส่สิ่งที่มีฤทธิ์เย็นเข้าไปเพิ่มเย็นลดร้อนในสัดส่วนที่พลังชีวิตเต็ม นะเมื่อชีวิตเย็นลงเนี่ยชีวิตจะยอมสลายไขมัน ก็จะยอมสลายไขมันออกไป นะเมื่อสลายไขมันความร้อนที่เกิดขึ้นชีวิตก็ไปใช้ประโยชน์ แล้วมันจะมีพิษ ร้อนชุดหนึ่งนะกรดและความร้อนที่เป็นพิษชุดหนึ่งที่เกิดขึ้นด้วยเหมือนกัน กรดและความร้อนพวกนี้จะถูกความเย็นนี่แหละกำจัดนะทำสมดุลทำให้การสลายของพิษนั้นไม่เป็นอันตรายต่อชีวิต ไม่เช่นนั้นนะการสลายของพิษมันจะเป็นการสลายไขมันนะมันจะเป็นอันตรายต่อชีวิตนะ พอสลายไขมันแล้วมันเกิดกรดและความร้อนจากการทำงานของเซลล์เนี่ยมันไม่มีตัวเย็นเนี่ยไปซับออกตัวเย็นตัวด่างไปซับออก มันก็แย่แต่ถ้ามีตัวเย็นตัวด่างตัวด่างไปซับออกมันเกิดจากอาหารฤทธิ์เย็นนี่แหละ นะเพิ่มเย็นลดร้อนเท่าที่กำลังเต็มนะมันจะไปสลายไขมันเลย คือสลายไขมันคือร่างกายนั่นแหละสลายไขมันโดยอาศัยองค์ประกอบที่สมดุลนะร่างกายจะทำงานได้ดี เมื่อเขาไม่เย็นเกินไม่ร้อนเกินเขาจะสลายไขมันได้ นะแล้วของเสียที่เกิดจากการสลายไขมันก็จะถูกกรดอะไรจะถูกนะของเสียนั้นเป็นกรดและความร้อน มันจะถูกด่างและความเย็น นะจาก อาหารสมุนไพรฤทธิ์เย็น นะที่พอเหมาะนี่แหละนะ กำจัดพิษนั้นออกไปมันจะสมดุลกัน นะพอสมดุลมันก็จะเกิดการสลายไขมันโดยที่ไม่เกิดอันตรายขึ้นนะโดยวิธีธรรมชาตินี่จะดี ยิ่งถ้าเพิ่มอริยศีลขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ยิ่งมีประสิทธิภาพสูง ใจไร้ทุกข์ใจดีงามรู้เพียรรู้พักก็ยิ่งโอ้โหเกิดการสลายไขมันได้ดีแล้วก็ขับออกไปจากขับพิษออกไปจากร่างกายได้ดีนะมันยิ่งประสิทธิภาพสูง อ้าวลอง ไปปฏิบัติดูนะให้ถูกกัน นะถ้ามันจำเป็นนะยาลดคอเลสเตอรอลเนี่ยนะก็ดูว่าตอนนั้นมันจำเป็นต่อชีวิตของเราไหม นะถ้าเรากินแล้วมันเออรู้สึกสบายดี มันช่วยเราได้เรารู้สึกสบายเราก็กินถ้ากินแล้วไม่สบายหรือ กินแล้วเท่ากันกับไม่กินก็แปลว่ามันไม่สมดุลกับชีวิตเราไม่เป็นประโยชน์ก็ควรจะลดละเลิกไป อ่าเชิญ
ขอบคุณค่ะ